Oh my god! A nice picture for you. No picture. Oh. <laughs> Video. Yeah. Oh. He's hungry. Oh my god. He's angry. That's from the jungle, from the nature. kiss me darling. Kiss me honey. I never had b u I love you so much very much ว้าโอ้ยสด้เหอ้ยสเนคสหนครับคิสออีกหน่อผมคุก็จะหลุดนเนาะ รักกันจนกว่าจะตายจากกันไปข้นหนึ่งอแต่ไม่ต้องไปเกตาย,ตายกันกันอ๋อนี่แสดงนี่แสดงนะทำไมจะมีขนาดนั้นโอ้อรรี่ everybody มแคสต์ใหม่โคโคนักสนิท not poison ย้าที่นี่มาเพราะโคโนักสีตัดปาร ถ้าเราไม่ทางเขาอะคะมันจะแบกตัวแล้วกระโดดเพื่อจับลูกเนาะอ้าไปเลยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยรัวเชิญวัชิบมู่น่กจะไปยูบันมองไม่เห็นเราต้องอยู่นี่ ตาชูเดะแบบไม่มีใจชูโมร้อยโดนงูโดนงูโอ้ยเด็กกำลังสั่งมาได้เนาะพี่ตาเมาค่ะตาแก่ขึ้นไรโดนงูโดนงูเซซี ก็ตามออกาเด็กชอมนัิสางเออโครงกไายาโอยเออมันมองไม่เห็นเราเนาะแต่ถ้าเราขึ้นไหวันก็ตามนะเช่ชื่อนเช้าชื่อสีดำสีขาวสีน้ำตาอยู่บนต้นมะพร้าวอยู่บนต้นปาล์มนะ

สามารถทำได้ยากยากมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้นะคะโดยการใช้มีงนะคะน้องมันมองไม่เห็นแต่มันรู้ว่าตรงไหนในการใช้มีงเนาะ